เนี่ยครับเราเปิดแอร์แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ติดนะครับพอสะกิดมันก็ติดนี่ ไม่ได้เปิดนะสะกิดเนี่ยปิ๊บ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  เราจะมาทำการเปลี่ยนมันดู เริ่มแรกนะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็คือไขน็อตสองตัวนี้นะครับ นี่ชึบผมไขออกมาทำให้ไวๆนะครับ แล้วก็งัดตัวนี้นะครับ มันจะมีช่อง งัดเนี่ย เราต้องจินตนาการนะครับว่า เอามือล้วงจากด้านในนะครับ แล้วก็มาบีบสวิตช์หรือเอามือดันๆก็ได้ครับ ดันแรงๆก็หลุดแล้วครับตัวนี้ หลุดโผล่ออกมาเลยนะครับ สามร้อยกว่าบาท ล้วงเข้าไป อืม จากนั้นก็เอาตัวใหม่เนี่ยค่อยๆต่อ พอปลั๊กเนี่ยมันจะไม่มีทางใส่ผิด ถ้าใส่ผิดก็จะไม่ติดนะครับ ก็ดันโคกแล้วก็ดันสุดเลยนะครับ พอสวิตช์แน่นแล้วก็ดันปลั๊กสุดก็จบ ทีนี้ก็จะมาลองกันนะครับ ครับหลังจากสตาร์ทรถนะครับ เราก็จะมา test นะครับ ปิดนะครับ โอเค ได้ขยับไม่มีไม่มีกระพริบไม่มีหลวมนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับทำให้คุณแม่เรียบร้อย บ๊ายบาย นี่ เราแล้วก็ดันบนนะครับ ให้ดังกลับ จบนะครับ ใส่เข้าไปสองตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู Switch AC นะครับผม นี่ครับ เวลาเราถอดออกมานะครับ อันนี้เราจะซ่อมแบบที่สุดเลยนะครับ โอเค โอเค นี่นะครับ ตอนแรกมันก็จะประกอบกันอยู่อย่างนี้นะครับ วิธีการถอดเราก็เพียงกดตรงนี้ลงมานะครับ เนี่ย กดเชือกสองฝั่งนะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ก็หมุนเปลี่ยนได้เลย นะครับ นี่นะครับเป็นเขี้ยวล็อกแล้วก็สะกิด ให้มันขึ้นมาปึ๊บ นะครับ เราก็ดูหน้าคอนแทคมันสกปรก เนี่ยเดี๋ยวเราก็ขัดนะครับเนี่ย กรอบนะครับ ก็คือตัวนี้ เดิมๆนี้ขัดแล้วอ่าปิ๊งเลย นี่ก็ขัดแล้วนะครับเขี้ยวมัน ตัวนี้มันถึงกันข้างในเนี่ย นี่ก็ประกอบเข้าไป แฮป ดัน โอเค
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.